โอเค ถึง อะไร ถ้าไม่งั้นก็ต้องเชิญ ไม่ให้แบงค์นะคะเขาปิว เรียบร้อยแล้วค่ะพุ่มกฐิน พรุ่งนี้เราก็พร้อมที่จะ นำไปทำไม่ให้แบงค์นะคะเขาปิว เรียบร้อยแล้วค่ะพุ่มกฐิน พรุ่งนี้เราก็พร้อมที่จะ นำไปทำ ไม่ยาวไป ไม่ให้แบงค์นะคะเขาปิว เรียบร้อยแล้วค่ะพุ่มกฐิน พรุ่งนี้เราก็พร้อมที่จะ นำไปทำ อย่าจับมันก็จะดูอย่าจับมันก็จะดูซ้ายขวามันเท่ากัน นี่ก็จะเอาที่19วิ พุ่มกฐินเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ ไปเอาเข้ามา เป็นใจ ผู้ใหญ่ อันนี้คือกัน แล้วเราก็ตัดด้วยกระป๋องเนาะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องเชิญลุงนะคะ นี่ค่ะ พุ่มกฐินเสร็จแล้ว นะคะ นี่ค่ะ ใช้ทางมะพร้าวจากในสวน นี่ค่ะ แล้วก็เอาแม็กเย็บไว้ ไม่ให้ แบงค์นะคะเขาปิว เรียบร้อยแล้วค่ะพุ่มกฐิน พรุ่งนี้เราก็พร้อมที่จะ นำไปทำ เอาเข้ามา เป็นใจ ไปเอาเข้ามา เป็นใจ ยกออก ยาวไป น้ำหอม เดี๋ยวน่าจะยาวแล้วแค่นี้แหละพอแล้ว ยายระวัง ยายระวังใส่ โอเค ถึง อะไร ใช้ทางมะพร้าวจากในสวน นี่ค่ะ แล้วก็เอาแม็กเย็บไว้ ไม่ให้ โอเค ถึง อะไร โอเค ถึง อะไร ใช้ทางมะพร้าวจากในสวน นี่ค่ะ แล้วก็เอาแม็กเย็บไว้ ไม่ให้ มุมนะคะ นี่ค่ะ มุมนะคะ นี่ค่ะ พุ่มกฐินเสร็จแล้ว ผู้ใหญ่ มันไม่คือกัน แล้วเราก็ตัดด้วยมะพร้าว ใช้ทางมะพร้าวจากในสวน นี่ค่ะ แล้วก็เอาแม็กเย็บไว้ ไม่ให้ พุ่มกฐินเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ โอเค ถึง อะไร นะคะ นี่ค่ะ พุ่มกฐินเสร็จแล้ว ใช้ทางมะพร้าวจากในสวน นี่ค่ะ แล้วก็เอาแม็กเย็บไว้ ไม่ให้ เดี๋ยวตัดนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัดอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ค่ะเพื่อนๆง่ายๆนะคะ บุญนะคะ นี่ค่ะ ใช้ทางมะพร้าวจากในสวน นี่ค่ะ แล้วก็เอาแม็กเย็บไว้ ไม่ให้ใช้ทางมะพร้าวจากในสวน นี่ค่ะ แล้วก็เอาแม็กเย็บไว้ ไม่ให้ ว่าอย่างนี้ ให้ดูก่อน อย่าจับมัน ก่อน โอเค ถึง อะไร ว่าอย่างนี้ ให้ดูก่อน อย่าจับมัน บุญนะคะ นี่ค่ะ พุ่มกฐินเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆง่ายๆนะคะ เอาไว้เข้ามา เป็นใจ เอาไว้เข้ามา เป็นใจ ยกออก ยาวไป น้ำโขงเดี๋ยวน่าจะยาวแล้วแค่นี้แหละพอแล้ว ยายระวัง ยายระวังลงใส่ ยายเอาไว้เข้ามา เป็นใจ เดี๋ยวตัดนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัดนี้ไปก่อนกัน อย่าจับมันจะดูอย่าจับมันจะดูซ้ายขวามันเท่ากัน นี่ก็จะเอาที่19ดี โอเค ทีนี้ อะไร
ยกออก
ยาวไป
น้ำโขง
เดี๋ยวน่าจะยาวแล้วแค่นี้แหละพอแล้ว ยายระวังแม่ระวังใส่ ใช้ทางมะพร้าวจากในสวน นี่ค่ะ แล้วก็เอาแม็กเย็บไว้ ไม่ให้เหลือวันนี้ อันนี้ก่อน เราจะ มันตั้งในรถป่าได้ มาร์คเดี๋ยวพอแม่ตัดนี้เรามาร์คเราเอา ป้าเปิดรถอยู่แล้วเอานี้ไปตั้งในรถป้าดูว่าได้ไหม ผู้ใหญ่